ทำนะคุณยาย
ไม่ได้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 เขียนทัน เขียนทันอร่อย
โกมินครับ โกมินครับอย่าเล่นครับมีดครับ โกมินอย่าเล่นมีดครับ มินครับ
เดี๋ยวหนูทำอันนี้เอง
ทำไม่เป็นหรอกครับ
แม่ ยายหนูหั่นได้นะคะ กูคุณยายชิม ไม่
ดูน้ำมันเยอะมาก ไม่ได้ใส่น้ำมันเลยน้ำมันเยอะมาก ปึ๊บ
โหคุณยายขาดครับ หน้าตา
มิน
หน้าตาหมู
มินครับ
หน้าตาหมูขาด
ต้องมาครับ
แล้วก็หน้าตาหมูขาด สายกิน
จะโดนนี่ครับ มินโกมินครับ อย่าเพิ่งกินสิครับโกมินครับ
ขอกินสีนั้นได้ไหมครับ
แล้วก็เป็นมะเร็งครับ
เอ้ยได้เดี๋ยวน้ำสีน้ำมากิน